ว กำนี่บักเกาะมีการเกาะเหี้ย ป้าดโธ่ ฮะเอาเฮ็ดกะ แม่เกาะนี่แม่เกาะนี่ เอาแม่น้องปีนึงน้องปีนึงแม่เกาะนี่น้องกำฮือบ่นี่ อ่ะน้องกำฮืออ๋อ แม่เกาะนี่แม่เกาะนี่สีขานี่ก็แม่เฮ้ย เอานั่นไปตัว อ่ะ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  <laughs> ฮันตู้ จะอีจะหล่นได้แล้วเดี๋ยวหาอุ้ยแก้วได้แล้ว <laughs> แม่เอาต้มเฮ็ดเลยน้ำพริกเหรอน้ำพริกเด้จะเอาน้ำพริกอันนั้นเจ๊กน้องเกิดกี่แม่ เอาดำมาพอมันเหรอ ดำมาพอมัน ดำมาพอมัน นี่ดำมาพอมันแล้วเอาปันเอาเต้าก็เล่นเอายกย่างอย่างละ <laughs> อันไหนยกไหนย่างนั่นนั่น หืม แม่จะนั่งนี่กะ
อืม ฟัง
กำอย่าน้อยกะกำอย่ากะตัวเล่นกำเล่นเดินเอาอย่างเดียวละ เอาละ เอาละแม่จะแม่นั่งเพ่บ่โต๊ะเพ่บ่นั่งโต๊ะเพ่ตีเกาเพ่ดีกลัวมาเอานั่นมาเอาไปนั่งปุ่นดีกลัวตีเกาดีกลัวไปน้องยกมา
ไหน
แม่นี่มานั่งโต๊ะเพ่แม่แม่ไม่เอาเก้าอี้เอานั่นมาตัวไปย่างมาอย่างเดียวกะเอา
อ๋อ
เฮ้ยเอาอ่ะ เอา เล่นเอาสีขา อุ้ยแก้วสีขาเอาแล้วอุ้ยแก้วเหย เออลองยกไป นี่ เดี๋ยวน้องไปเอาข้าวมาให้แหมหน่อ เอาข้าวแหมก็
อันนี้อ่ะ
เฮ้ยเจ้าอีปออี
อืม
เอาน้ำพริกด้วยก็อัน
อ๋อกัน
อืม
อืม
สี่ขาเล่นเอาแล้วย่างคนเดียวอย่าละอุ้ยแก้วสี่ขาบ่เอาแล้วย่างคนเดียวอย่าละ กำถ้วยแกงต้มเฮ็ด <laughs> โอ้ยสี่ขาอุ้ยแก้วเอาแล้วนี่ สุดยอดค่อยเตด น้องว่าแม่เอ้ยแม่น้องแข็งแรงเนี่ยแม่เอ้ยก็ดี <laughs> เมียสวะสี่ขาอย่างแล้วเป็นเลี้ยงแล้วอุ้ยเอาสักอย่างแล้วสี่ขาเอาแล้ว สุดยอด จะได้แอลอยู่แล้วก้าอี้ได้ไปลำปางอยู่ก้าอี้ ฮะ
ไม่
<laughs> ไปลำปางได้อยู่ก้าอี้เฮาอันเฮาไปงานครูบาพอดีกว่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวน้องป้าแม่ไปแอวงานครูบา ลำปูนเขาก็มานอนเชียงใหม่ฮั่นแหม่เขาไปกับเฮาถ้าเอาคนอื่นไปหลายเขาก็อาม่าเขาใครไปตัวอยู่นะ ถ้าเออนั่นนะ
อืม
ลำปูนนะ ถ้าอันเห็น
แม่ก็ก็เสียงน้ำรักนะฮะ
เฮ้อ อย่างก็
รัก
นอนวัด ป้า